สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกเพจเรื่องของกูRuกับผมไก่วิทยวัฒน์วันนี้พามานอกสถานที่ ไปกราบพระที่วัดชัยพฤกษ์มาลา และเดี๋ยวผมจะพาไปดูพระเหรียญหล่อเจ้าสัวน้อยวัดชัยพฤกษ์มาลา พร้อมแล้วไปกันเลยครับ สำหรับวัดชัยพฤกษ์มาลาจะมีการสร้างวัตถุมงคลทั้งเนื้อโลหะและเนื้อดินผสมผง วันนี้ผมจะสรุปพระเนื้อโลหะสั้นๆง่ายๆวัดชัยพฤกษ์มาลาหรือเจ้าสัวน้อยนะครับวัดชัยพฤกษ์มาลามีสร้างด้วยกัน2เนื้อคือเนื้อโลหะผสมวรรณะแดง และเนื้อสำริดกลับดำแม่พิมพ์มีแม่พิมพ์หน้าและด้านหลังเนี่ยจะเป็นแม่พิมพ์ที่เรียบทำการประกบด้านข้างจะมีร่องตรงกลางนะครับหลังจากที่เทหล่อเสร็จช่างจะทำการแต่งตะไบทั้งด้านข้างและด้านหลังตะไบจะเป็นตะไบเบอร์หยาจำพิมพ์ทรงให้แม่นนะครับเพราะพระวัดชัยพฤกษ์มาลาจะมีแม่พิมพ์เดียวกับวัดแหลมทรายจังหวัดสงขลาซึ่งวัดแหลมทรายนำพิมพ์ของวัดชัยพฤกษ์มาลาไปถอดและทำเหรียญหล่อขึ้นมาวรรณะของวัดแหลมทรายจะออกเหลืองอมขาวและมีพิมพ์ที่ตื้นกว่าจะเป็นการแยกที่ชัดเจนวัดชัยพฤกษ์มาลาปัจจุบันนะครับเป็นพระที่หายากราคาอยู่ที่หลักหลายๆหมื่นถึงหลักแสนแล้วพบกัน EP หน้านะครับผมจะพาไปดูพระอะไรต่อวัดไหนต่อ ติดตามได้ ทางช่องทางนี้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ